สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตนะครับ เปลี่ยนแบต เครื่องพ่นยานะครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับไม่ต้องง้อช่างนะครับ เราสามารถถอดเองได้นะครับ ถอดง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับถอดน็อตสี่ตัวด้านหลังก่อนนะครับ ถอดออกเลยครับ ถอดน็อตออกแล้วครับ มาถอด ตัวนี้ครับ ข้างหลังสามตัวน็อตถอดออกให้หมดเลยครับ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าอีกสามตัว เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาดูแบต แบตมันจะอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยครับแบต ต้องถอดสองตัวนี้ออกก่อนครับ สองตัวนี้ถอด ตัวครอบ ตัวครอบแบต หมุนออกเลย หมุนนะครับ ไขออกทั้งหมด ทั้งสี่ตัวเนี่ยครับ กดมาดูครับมันมีขั้วบวกขั้วลบอยู่ ครับตอนนี้เราก็ได้แบตใหม่มาแล้วครับเราจะเปลี่ยนใส่เหมือนเดิม ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ใส่ขั้วนะครับขั้วแบตก่อน ใส่ ใส่ง่ายๆใส่กลับไปเหมือนเดิม ไม่ต้องง้อช่างก็ได้ครับ ทำเองเปลี่ยนเองเลยครับ แค่ซื้อแบตมา ใส่ครับใส่ขานี้ก่อน ยึดน็อตครับยึดน็อตเหมือนเดิม น็อตที่เราถอดออกมานะครับ ใส่ให้ตรงรูนะครับน็อต มันจะได้แน่นนะ ขออภัยครับไขควงหลุดมือ ขันเลยครับขันให้แน่นเลยครับ ดูว่าแบตขยับเปล่า ขยับเขยื้อนเปล่าไม่ขยับเขยื้อนแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมเลยครับ ใส่น็อตด้านหลังครับ น็อตมีสามตัวด้านหลังใส่ให้ครบนะครับ ถ้าสับไม่ครบแล้วมัน จะไม่แน่นมันจะหลุด ขันครับขันให้แน่นเลยครับ ด้านหน้าครับด้านหน้าสามตัว ขันเหมือนเดิมครับ ขันเหมือนกับด้านหลังครับขันให้แน่น มีตัว ยึดด้านหลังอีกครับสี่ตัว เสร็จแล้วครับ ท่านผู้ชม ประกอบเข้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาเทสดู ไฟมันเข้าหรือเปล่าครับ แสดงว่ามีไฟอยู่ ไฟเข้า ฟังเสียงครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ยไฟเข้าแล้วครับ ติดแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ประกอบง่ายๆ ไม่ต้องง้อช่าง ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ